สวัสดีคุณพ่อค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
พ่อยิ้มคำแพง
พ่อยิ้มคำแพง
พ่อยิ้ม
ราช
ราชครับบ่เคยออกไอ้ยูทูบเพิ่นจักเที่ยดอก
ว่า
เป็นคนบ้านนี้บ่ค่ะ
คนบ้านเฮานี่ล่ะ
นี่ล่ะพี่น้องกัน
มื้อนี้เฮาพ้อกัน
พี่
มาพ้อ FC
เนาะ
น้องกัน
เพิ่นก็เลยแวะมาตอนนี้ครับ
เออ
โอ้ย
พี่น้องพ่อเยโสนั่นล่ะ
โอ้
พี่น้องพ่อโส
ลุง
ผมยังพ่อโสนี่ล่ะ
เซียนเลขเลยใช่ไหมครับ
ตระกูลเดียวกัน
เออ ก็เคย
<laughs> ตระกูลเดียวกัน
อันนั้นอยู่แต่ว่า
<laughs> ว่า
เข้าดูบ่ค่ะพ่อที่ผ่านมา
มันเข้าดูอยู่ดิเข้าดูอยู่แต่ว่า
เป็นคนฝันแม่นบ่จ้ะ
เข้าดูอยู่ครับ
ถูกปะแกถูก
เป็น
โอ
ลอตเตอรี่
คนฝันแม่นอยู่
้
บัดนี้งวดนี้เนาะ
ครับ
งวดนี้ก็เลยเห็น FC เพิ่นมาก็เลยแวะมาซื่อดอกอยากออก
จ้า ก็แม่นอยู่เห็นอันขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านอยู่ไกลบ่พ่อนี่
ครับ บัดนี้ บ้านอยู่สี่แยกข้างหน้าล่ะครับ
นี่ใกล้ๆกัน
โอ้ สิได้อั่นไปหาเล่นนำอยู่บ้านได้บ่
ก็สิเว้าให้ฟัง ผู้อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์นั่นน่ะ
ผู้นี้เป็นน้องผู้นั้นเป็นพี่
งวดนี้น่ะ
ฝันบ่ครับ
มันได้มาจั่งซี้ครับ
อืม
คือฝันเห็น พระเจ้าอยู่หัวรเก้าเฮาครับ
รอเก้า
อืม ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
คล้ายๆกับว่าเรามาปลุกคล้ายๆกับเราบวชเป็นพระโอ๊ยเพราะว่าขนคิงลุก
เอาคือฝันดีแท้
คล้ายๆกับเราบวชพระเราบวชมาย่างมาบิณฑบาตนี่ครับ
ในความฝันน่ะเพิ่นเป็นพระบ่คุณพ่อ
เพิ่นก็เลยว่า เป็นพระ
อ้าวเอ้าสิบ่มีเก้าซะบ่คันว่าเป็นพระพระนี่เป็นแปดเป็นเก้าอยู่เดะเนาะ
ห่มผ้าเหลืองเดะ
แม่น
บัดนี้อั่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยปลุกว่าตื่นเถอะแม่เว้าเพิ่นเว้าภาษาไทยเนาะเราก็แปลเป็นลาวเนาะ
โอ้เอาเว้าภาษา
ครับ
ตื่นเถอะแม่ไอ้หนุ่มไอ้ทิดอิหยัง
ไทย
สิไปเฮ็ดงานบ่แม่นบ่ว่าซั้น
อืม
ตื่นมาสวยดีอาบน้ำบ่ทันเกือบ7:30แล้วผมเข้างาน8โมงแม่นบ่
เป็นพนักงานเทศบาล
อ
ครับ
คือว่าผมเฮ็ดงานอยู่เทศบาลอบต.ลกตบเรานี่ล่ะครับ
ืม โอ
ครับผม
เป็นพนัก้งานอยู่ในเทศบาลนี่ล่ะ
มื้อนี้วันหยุดบ่ค่ะหรือจั่งใด
บาดนี้อั่น ครับวันหยุดชดเชยครับมื้อนี้
โอ้ยจั่งใดสิได้พ้อบัดนี้
ครับหยุดชดเชย บัดนี้อั่น เพิ่นเลยว่าจั่งซี้คันอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงหยังอั่นขี่รถไปเฮ็ดงานนั่นบ้านหลังหนึ่งอยู่สี่แยก สี่แยกในบ้านเด้อสี่แยกในบ้านพู้นล่ะบ้านใหญ่เขาพู้นล่ะสี่แยกในบ้าน
อืมๆ
หลังอยู่มุมสี่แยกนั่น บ้านเลขที่เขาเบิ่งเอาว่าซั้น
อืม
79
79
แม่น
พ่อไปเบิ่งมาแล้ว
79 79บ่ทันได้เว้าต่อเดะครับ79มันมีทับอีกเดะครับ
อือๆ อ้าวทับหยัง
7 79/02
ว้าย 02 ก็ดังอยู่เดะ
บ้านเลขที่หลังนั้น
02ดัง
ครับนี่ล่ะ
02 มันดังอยู่เดะเนาะ
แม่นแม่น 02
ผมก็บ่รู้ว่ามันดังบ่ดังอิหยังนะครับผมมี FC เขาเจ้ามาถ่ายผมก็เลยแวะมา
เดี๋ยว ฮู้บ่
ครับ
ก็ให้เพิ่นสัมภาษณ์เบิ่งซื่อครับอยากเว้า
อยากเว้าให้สู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ
นี่
สู่พี่น้องฟังซื่อ
ค่ะ แสดงว่าเข้าบ่อยอยู่เนาะค่ะ
เลขพระที่นั่ง นะ
ครับ
FC
เดี๋ยว ฮู้บ่เล
79กับ02
บ่รู้เดะครับ
ขพระที่นั่งเลขรถนี่ตัวใดข้อยเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่
บ่รู้ครับผมบ่รู้เลยครับ
อื ม
เลขรถพระที่นั่งอันที่ออกงานเมื่อ
ตัวใดพ่อ
อืม
902
โอ
โอ้้ คือตรงกันแท
เลขรถพระที่นั่งเพิ่น
้ สิบ่ให้โชคซะบ่
902
7902ใช่ไหมพ่อสี่ตัวเนี่ย
แม่น
แม่นครับมันทับอยู่ครับ
790
บ้านเลขที่เขาตัวนั้นมันทับไว้อยู่เดะ
ครับครับ
แม่นครับ
79/02 ฝันจักเที่ยค่ะงวดนี้
หัวแต่ฝันมื้อหว่าง4-5มื้อคืนหลังน่ะครับเที่ยเดียวเลยเนี่ย
โอ้
ครับ
นะ มันงะ
ถ้าฝันนี่เป็นออกเลยแม่นบ่พ่อ
ฮ้วยแต่เก่ามันบ่
อืม
ค่อยพลาดหน้าโลก
โอ
เอาอันจังซี่นั่น
้
FC โทรถามได้บ่
เออ บ่ค่อยพลาดเด้ครับ
โทรถามอีพ่อได้บ่ FC โทรหาได้บ่
โทรถามได้โทรถามมาเบอร์พ่อโสก็ได้เด้อ
โอ้ได้ครับได้
โอ้บ้านอยู่คนละหม่องคนละบ้านกัน
อยู่เฮียนเดียวกันนี่ฝากไป
เออ
เป็นญาติ
เอิ้น
คนละทิศ
พี่น้องกัน
พอโทรศัพท์พอมันเสียแล้ว
พี่น้องกัน ผู้นี้เป็นอ้าย
โอ
มันพังอะนะ
้
โอ
อ๋อครับครับ
บ่ทันได้ซื้อใหม่
้
มาถามผู้นี้ก็ได้ครับ
โทรศัพท์บ่มี โอเคค่ะ
โทรศัพท์พังบ่ทันซื้อศัพท์ใหม่อยู่
งวดนี้ล่ะเอาโทรศัพท์เคียงใหม่โลดเนาะ
ครับผม
ผู้ใดถือก็ซื้อมาให้เราใหม่นะ
ครับผม สวัสดีครับ
อืม
เอาอย่าเข้าไป
เดี๋ยวคุยประวัติเป็นไปเป็นมาก่อนพ่อเพิ่ง
ใช่ใช่อยู่เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวพ่อลูกมันได้จดฮอดเด็กอยู่
รู้จักกันครั้งแรก
เออ
เดี๋ยวจำไม่ได้
เดี๋ยวลูกจำบ่ได้อัน
ทีนี้ ทีนี้ลูกขอถามเนาะคุณพ่อเนาะอันนี้เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวอันพ่อหยังก่อนค่ะนี่
สมัยก่อน
พ่อยิ้ม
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 สมัยก่อนคือ สถิติเก่าของเราเนี่ยฝันนี่เป็นออกเลยแหละครับพ่อ
พ่อยิ้ม
ครับแต่ก่อนเฮ็ดประปามาแต่กี้ อันนี้เราได้ออกไปนี่เราตัดไปนี่ตัดไป
อันเว้าได้ค่ะเว้าเลย
ยังครับ พูดเลยครับพ่อ
แต่ก่อนก็เคยได้เฮ็ดประปามา
เบิกทรัพย์เบอร์ของเบิกทรัพย์มันเป็น 41 ลงท้ายเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
200,000 กว่าก็เคยได้ครับ
หึ
200,000กว่าก็เคยได้
ถูกเลขนี่เหรอพ่อ
แม่นตอนนี้เคยเฮ็ดประปามาบ้านเราอยู่
โอ
สมัยอยู่กรุงเทพถูก้มาเรื่อยๆเรื่อย
ป๊าด
ถูกเลข200,000กว่าตรงทำผ้าป่ามา
ๆครับ ครับว่าตอนนั้นพอฝันว่าล่อหา
อืม
ครับผมครับ
ล่อหาล่อหามาปลุกไปเฮ็ดงานด้วยกันแต่ว่าเลขมันออก สวรรคตของเพิ่นน่ะ100 100บ่
เบิกทรัพย์แล้วไปแล้วเขาจะส่ง
ครับ
พอแล้วไปแทง100เลย
มาให้
อื
สูตรไหมเดี๋ยวเขาส่ง
200 กว่าบาท
ม
มาให้
เลขออก100เลขประปามาเลยได้200,000กว่าปีนั้น
ครับ ครับ
หลายปีแล้วครับเราเลขล่างออก59ถึงทั้งบนทั้ง
เดี๋ยว
โอ
ล่าง
เดี๋ยว้
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับ
ครับ อันนี้หลาน
พ่อกระถือกเด้เดี๋ยว
อื
เจ้าของ
อ่ะ
ม
นี่
พ่อกระถือก 100
ก็เฮ็ดประปามา
ครับ
ปี
ได้ตั้ง
เออ
เดียวกัน
3-4 หมื่นนี่
ถูก 30,000 ทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัว
ปีเดียวกันแม่นบ่ปีนั้น เออ
ถูกทั้งคู่เลย
สามตัว แม่น
โอ
แต่ว่าตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพก็บ่ฮู้พ่อก็เฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เฮ็ดประปา
้
บ่อยู่
มาพี่นี่
ครับ
บ้านตอนนั้น
แท้
อยู่บ้านไหม
อื
โอ
ถือก 100
ผู้ใดสิ้คิดว่าเลขมันสิออก 100เนาะ
ม
ครับ
จ้า
เอ้า รอหาสวรรคตครบรอบ100ปีแทงกันนะว่าซั่นตึ๊บเลยแล้วเขา
คือเสยโอ้ยดีใจนำ
โอ
ได้
เด้
้
200,000 กว่าแทง
อค่ะ งวด
ฝัน
ไว้
นี้
200กว่าบาทแทงอยู่กรุงเทพสมัยก่อน
ครับเอาส่วนมากของพ่อนี่ฝันอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
นี่ในฝันครับส่วนมากสิบ่เอาเลขไอ้
ครับ
ฝัน
เป็นดวงเป็นล็อกอิหยังเข้ามาเข้าดอกบ่
บ่แม่นฝันเด้ เดี๋ยว
ครับ
มันเฮ็ดบ่เป็น
มีโตมากอีกบ่พ่อนี่
มักส่ำนั้นล่ะ
มัก สองตัวนี่
มัก02กับ97เนี่ยงวดนี้
7997นี่
ครับ
รอบก่อนที่พ่อถูกก็คือว่าไอ้วันที่สวรรคต
อา เออครบรอบ100 ปีครับ
ของรห้าใช่ไหมครับ
อันนี้
รอบนี้วันสวรรคตของรเก้าด้วยไหมครับพ่อครับ
ของร 9 ร9มื้อวานนี่เลขรถพระที่นั่งคันเป็นเคยนั่ง
บ่
อืม
ฮ้วย
เอาคือบ่เอา 13
เว้ามาขนคิงลุกแท้
13นะครับ
9902
มื้อเพิ่นเสียมื้อเพิ่นสวรรคตอะ
งวด
โอ้13น่ะ ผมว่ามันจั่งใดล่ะครับ บ่ได้ดูอันนั้นดอกผมย้านมันบ่ออกแหม
บ่มักแม่นบ่
โอ
มันดังทั่วประ
อืม
้
เทศพุ่นแหมหัวหน้า
เอามันดังเหรอครับตัวนี้
แม่น 13นี่
บัดนี้เพิ่นคือเป็นพระมาหาบัดนี้
อืม
ก็เก้าแล้วผมว่าเก้ามันก็ 97 แล้วมัน
สามตัวสิเอาตัวใดใส่
แล้วแต่สิตัดใส่เด้อ79/02หั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าผมสิเล่น
จับใส่ในนี่บ่
ผมสิเล่นนั่นผมสิเล่นเดี๋ยวนี้ผมสิเล่นนั่น
เออๆ
9779 0220เท่านั้น
บ่
แค่นั้นบอกว่า
แม่นเกิดผมเล่น
อื
โอ
ม
สองตัว
้
ตรงกับเลข
สามตัวเด้
รถพระที่นั่งเพิ่น
คันสามตัวสิซื้อตัวใด
สามตัวนี่กันตามเกจิ ให้มานี่เนาะ
ครับ
อืม
097
คันเฮาเล่นเลขภายในสี่ตัวนี่นี่แม่นบ่
ครับ
แม่นๆ
เอามาสามตัวสิกันให้
จ้ะ
อ่า
อ่ะเขียนโดด
เพราะว่า
พ่อเขียนรถครับพ่อ
บาดนี้ เก่งเด้อบาดนี้สามตัว
สามตัวนี่มันก็เฮาก็สับเอามันก็สิ บ่สับ
ก็มี7
เลขสามตัวที่มีหลักของมันอยู่
ก็ 790 792 902
ครับ
แต่ว่า 902
นั่นตัว 902เลขพระที่นั่งเนาะรถพระที่นั่ง คันที่ในหลวงเพิ่นเคยขี่แหละ เพราะว่าในหลวงองค์
ที่เลขมันเคยออก
ในหลวงร.10เพิ่นนั่ง
เลขมันเคยออกตัวนี้อยู่นี่ครับ
รถ
อืมเขียนโดด
ปีนั้น
รถคันนี้ล่ะ
พ่อเขียนตัวใหญ่ๆเด้อ
มันเคยออกตัวนี้อยู่ดิ ปีนี้เคยออกตัวนี้ที่เลข
702
แม่นเลขสามตัวน่ะปีนั้นมันเคยอ้อก702
โอ
ครับ
คันสามตัวมักตัวนี้
แม่น นี่แหละนะเพราะว่ามัก ตัวเดียวนี่เด้อ
อื
702นี่นะพ่อ
ม
แม่น
โอ
คันเล้ขสามตัวนี่ตัดเก้าออก
เลขว่าหลายตัวนะ
ครับ
เดี๋ยวระบายสีไว้ก่อน
ตัวนั้นเล่นหกประตูไปเลยนั่นคันเลขสามตัว
กลับไปกลับมาแล้วเนาะ
แม่น
พ่อว่าอันคือดังแท้เนาะตัวนี้
เก้านี่ผมย้านมาล่างทีนี้อยู่นี่9779นี่
70 มาล่างบอกพ่อ
มักเจ็ดเก้า
ปกติพ่อกันฝันจั่งซี้มันสิเป็นเลขล่างดิ
โอ
เลข 9779
อืม
้ ครับ
มันสิบ่ค่อยขึ้นบนแต่ว่า0220นั่นน่ะบ่แน่สิอยู่เทิง
ครับ
เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข
ที่เป็นเลขเทิงเลขบนก็ได้ครับ
อ
เนาะค่ะ
ื
เฮากับวิเคราะห์ก่อนเลขออกเนาะพ่อเนาะ
ม
แม่น
มีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้พ่อยกให้
ครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ
นี่แหละครับ กันออกมาแล้วครับเนี่ย
พ่อยิ้มนะครับ
ครับ ได้มาจังสี่เด้องวดแรกเด้อนี่เด้อ
มาเจอกันโดยบังเอิญเลยนะพ่อเนาะ
งวดแรกเด้นี่คัน
นี่คืองวดแรกครับงวดแรกนี่ครับ
มันเข้านี่สิไปนำหาอยู่เรือนได้บ่นี่
นำหาได้ครับ
แต่ว่า
พ่อ
แต่ให้พ่อโสเอิ้นมาพี่ก็ได้เนาะ
เอิ้นพ่อโสเอิ้นมาครับ
บ่ วันธรรมดาเพิ่นบ่ได้
นี่คืองวดแรกครับนี่
จับ
ครับ
อยู่
นิ่งๆจับนิ่งๆเออ
ฮะ วันธรรมดาเพิ่นนั่ง
779 เป็น 76 ได้ไหมครับพ่อ กับ
บ่ได้ครับ
บ่ได้
เลขหกงวดนี้บ่มาครับ
ไม่มาบอกพ่อ
ตัดออกเลย
ตัดออกเลยโอ้
อืมหกมันมาคักแล้วเนาะมาสามงวด
บ่มา
หกมันสิหันเป็น
แล้วเนาะ
ครับ
เก้านะ
อืม
คือว่า
ก็เป็นแนวทางเด้อ
พี่น้อง FC นี่ถ้าวิ่งนี่
วิ่งตัวไหนพ่อ
ผมให้2กับ9
2กับ9
ครับ
เขียนลงแหน่พ่อ
วิ่ง2 กับ 9
มาลงเลขวิ่งแน่บัดนี้
อืม
ให้ 2 กับ9
หลักใดพ่อร้อยหรือสิบ
มันจะอยู่หน่วยกับ10 ระหว่าง9กับ0โอ้ยกับไอ้กับ2
โอ้ อืม อ
ครับ
ยกไม้บัดนี้
ื ม
โอ้มันสิอยู่หลักสิบ
มันจะอยู่ 10กับหน่วย
ครับ
อืมบ่เคยพลาดนะเลขวิ่ง
บ่เคยพลาดถ้าวิ่งตัวเดียวนี่ครับมา
อืม
เผลอๆ มาทั้งสองตัวบนล่างซ้ำ
ครับ
เลขเดียวนี่
ค่ะ
โอ
ครับ
้ พ่อยิ้มนะครับผม คือถูกเป็นประจำเลยนะครับ เพิ่งออกช่องเป็นครั้งแรกนะพ่อเนาะ
ครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
ครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอ้โชคดีแล้วเนาะคัน
ครับ
บัดรุ่นถ้าถูกนี่ให้สัมภาษณ์อีกแหน่เด้องวดสิมา
ได้ครับได้ครับได้ ถ้ามันเข้าก็มาสัมภาษณ์ ห่าเที่ยมันได้ต่อไปอีก
ค่ะ
แม่นครับพ่อ
ให้ซุงวดซุงวดแหน่เด้อ
พี่น้องชาว YouTube ชาวหยังเราก็จะได้ว่า เออ
เออ
ผู้นี้ล่ะมาไฟแรกคือจั่งเข้าปั๊บแท้น้อว่า
โอ๊ยเพิ่นได้
เอ
ซั่น
แม่น
อ
อา
เพื่อเขา
<laughs> อยากได้อย่างนี้
แฟนคลับก็
อยากมาเล่น
แหละครับพ่อ
ติดตามซุบัดเนาะ
นำ
ครับผม
แม่นเขาก็อยากมาเล่นมายามนำบาดนี้
ครับ ครับครับก็เป็นแนวทาง
โทรศัพท์นี่คือบ่มี
โทรศัพท์ร้างเดี๋ยวทันซื้อซื้องวด๊นี้ล่ะ
โอ ย ถูกเลขเด้อสิ
งวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ได้ซื้อใหม่
แฟนคลับ แฟนคลับมันถือการซื้อมาให้
เออเอา ซื้อให้เพิ่นก็ได้
บ่ได้ว่าดอกครับแนวนั้นผมบ่
พ่อยิ้มกับเครื่องนะ
<laughs> เนาะ
ได้ว่าดอก
ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ